การขายสินค้าเป็นชุดหรือสินค้าประกอบ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ให้เราทำการบันทึกซื้อสินค้ารายตัวเนี่ยเข้ามาในสต็อกก่อนนะคะ ไปที่เมนูรายจ่าย แล้วก็บันทึกซื้อสินค้ากดปุ่มสร้างค่ะ เราก็บันทึกรายละเอียดต่างๆนะคะ ตามบิลที่เราได้รับเลย ไม่ว่าจะเป็นชื่อผู้ขายค่ะ รายการสินค้าว่ามีตัวใดบ้างนะคะ จำนวนแล้วก็ราคาค่ะ โดยในตัวอย่างนี้นะคะ จะสมมุติเป็นสินค้า เอ เอ สินค้า บี บี สองตัวค่ะ ก็จะได้เป็นสองบรรทัดแบบนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วกดบันทึกซื้อสินค้าค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนที่เราต้องการจะตัดสินค้าสองตัวนี้ค่ะ ออกจากสต็อก เพื่อที่จะมาเป็นสินค้าประกอบนะคะ หรือเป็นสินค้ารอจัดชุดนั่นเองค่ะ ให้เราไปที่เมนูรายรับค่ะ แล้วก็เลือกคำสั่งสร้างใบเสร็จรับเงินกดปุ่มสร้างค่ะ ชื่อลูกค้าตรงนี้นะคะ ก็ระบุเป็นคอนแทคที่เราสมมุติขึ้นมาได้นะคะ ก็จะเป็นสินค้ารอจัดชุดค่ะ แล้วก็เลือกรายการสินค้าที่เราต้องการจะตัดออกจากสต็อกเพื่อนำมาประกอบนะคะ ระบุจำนวนแล้วก็ราคาค่ะ แล้วก็ตรงส่วนลดนะคะ ให้ระบุส่วนลดเต็มจำนวนเท่ากับราคาเลยค่ะ เพื่อให้มูลค่าสุทธินะคะเป็นศูนย์ค่ะ เรียบร้อยแล้วกดอนุมัติใบเสร็จรับเงินค่ะ และแน่นอนค่ะ สิ่งที่เราจะต้องทำเพิ่มเติมนะคะ นั่นก็คือการเข้ามาแก้ไขผังบัญชีค่ะ กดเข้ามาที่บันทึกบัญชี แล้วก็เลขที่บันทึกสีฟ้าๆแบบนี้นะคะ กดดรอปดาวน์ตรงคำว่าตัวเลือกค่ะ แล้วก็กดแก้ไข สองบรรทัดแรกที่มีมูลค่าเป็นศูนย์ เรากดกากบาททิ้งได้เลยนะคะ ส่วนบรรทัดที่เป็นต้นทุนขายค่ะ ให้เราแก้ไขนะคะ ผังบัญชีตรงนี้ไปเป็นผังบัญชีสินค้ารอจัดชุดค่ะ หรือสอบถามกับทางสำนักงานบัญชีที่ดูแลกิจการของท่านนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวทางทีมงานนะคะ ก็จะระบุเป็นผังบัญชีหมวดหนึ่งนะคะ สินค้ารอจัดชุดค่ะ ตรวจสอบอีกครั้งนะคะ แล้วก็กดปุ่มบันทึกค่ะ เราก็จะได้การบันทึกบัญชีแบบนี้ค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็คือขั้นตอนการบันทึกสินค้าที่เป็นสินค้าจัดชุดเนี่ยเข้ามาในสต็อกค่ะ เราจะได้มีสต็อกที่เป็นสินค้าจัดชุดไว้เสร็จแล้วเนี่ยพร้อมที่จะเปิดบิลขายให้กับลูกค้านั่นเองค่ะ โดยเข้าไปที่เมนูรายจ่ายนะคะ บันทึกซื้อสินค้าแล้วก็กดสร้างค่ะ เราเลือกชื่อผู้ขายเป็นสินค้าจัดชุดได้เลยนะคะ แล้วก็วันที่ออกเนี่ยก็เป็นวันที่ที่เราต้องการจะรับเข้าสต็อกค่ะ เลือกรายการสินค้านะคะ ตรงนี้ก็จะไม่ใช่สินค้า เอ เอ สินค้า บี บี แล้ว ก็จะเป็นสินค้ารอจัดชุด หรือว่าแล้วแต่เราจะตั้งชื่อสินค้าที่จัดชุดเอาไว้แล้วว่าเป็นชื่ออะไรนะคะ จำนวนราคา ราคาตรงนี้ก็ยังคงเป็นราคาต้นทุนของสินค้าตัวนั้นอยู่นะคะ ที่เป็นต้นทุนของสินค้าสองตัวนั้นเนี่ยรวมกันนั่นเองค่ะ ตรวจสอบรายละเอียดทุกอย่างให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็กดอนุมัติบันทึกซื้อสินค้าค่ะ และนี่ก็จะเป็นตัวอย่างการบันทึกบัญชีนะคะ ระบบก็จะรับเข้าสต็อกให้แบบนี้ค่ะ
Friend of Business peak account dot com.